มันมีฉลามมีอะไรด้วยอะ ทำไมอยู่มันกลับเรือมาวะ หึ
ไม่รู้ดิพี่
มันทิ้งมันทิ้งคนเฝ้าไว้คนหนึ่งหรือเปล่าพี่
ไม่
ไม่มีนะ
ไม่นะพี่
ไม่มีดิตอนแรกไอ้
ตอนผมไปรูทอะ
มีเหรอ
ตอนแรกไอ้สองเราคนเราขึ้นไปสองคนเลยไม่ไม่เจอใครเลย
เฮ้ยเอ้าแล้วนางเงือกมา
<laughs> ต้องฆ่ามันก่อนนะ
ผมจะตายก่อนขึ้นเรือมันไหมวะเนี่ย
นางเงือกไหนนางเงือกที่โจมตีเหรอ
ใช่พี่
ไม่ดีละไอ้สัส
เดี๋ยวผมได้ยินเสียงอะไรข้างล่าง
มันหายไปแล้ว
เฮ้ยเหรอ มันอยู่ข้างล่างแล้วมั้ง เฮ้ยเฮียเงือก
แล้วผมต้องเป็นกล่องตรงไหนวะเนี่ยเป็นตรงนี้แล้วกันอ่ะเปลี่ยนที่จุดบ้าง
ไอ้เชี่ยเงือกโคตรเยอะเลย เงือกไปเท่าไหร่มีฉลามด้วยหนึ่ง
มาทำ quest มาทำ quest ต้องมีเงือกอยู่แล้วพี่
เรือมันมีอาหารไหม
มีอยู่พี่ เนี่ยพี่ผมอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ยมันมาแล้ว
ไม่เนียนเหรอพี่
กูโดนใครฟันวะเนี่ย
เอาล่ะพี่ผมรับบทคนหลงทาง
เฮ้ยเฮ้ยผมได้ยินเสียงว่ายน้ำ
เฮ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้วนะซับโปโกะ มันอยู่บนเรือมันอยู่บนเรือต้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันถือลูกซอง อยู่หน้าเรือเลย มันจะล่อมึงนะ นี่ไงลูกซอง ต้ามันรอทางขึ้นเลยว่ะ
ผมว่าผม ผมว่าผมเนียนอยู่ตรงเนี้ย
ขึ้นไปยิงมันแล้วต้าเจอ
โอ้ยผมเลือดไม่เต็มโดนฉลามแงบนะ
เอาล่ะพี่ผมรับบทคนหลงทาง
มึงไม่
มันมันมันเจ็บแล้วพี่มันเจ็บแล้ว
ต้องเนียนว่ะสัตว์เนี้ย
ไข่มุกไข่มุกไข่มุกอะไรนะ
มึงก็ปั๊มยาก่อนดิ
พี่ไข่มุกสูงใช่ไหม
อะไรนะ
แกอยู่คนเดียว
ไข่มุกสูงปะการังกลางโซ่ต่ำใช่ไหม มา
เฮ้ยมันรู้ ออกมาช่วยกันเลยกูว่านะ
โดนนางเงือกยิง
ตาย
อ่าข้างบนเขามัวมา
ไอ้เหี้ยมันรู้เนี่ยมันลูกซองแล่นใส่กูเลย คือมันรู้แมป
อ่าพี่ข้างบนกำลัง
ไม่ได้ไอ้เหี้ยเล่นเล่นไก่พวกนี้ไม่ได้วะกูว่าลงไปช่วยตาต้าทำ quest หน่อยไหม หรือไม่ก็จมไปเลยดีกว่าวะ
จมต้องจมลงไปเลยพี่
ไอ้ต้าไอ้มันเกิดแล้วไปเอาเรือมาเลยนะมาจมเลยนะต้า โอเคปะ
ได้ครับ
เฮ้ยเราปาไฟเลยเราสร้างความวุ่นวายเลย
เอางั้นเดี๋ยวผมผมผมแงะไม้เลยพี่ถ้างั้นอะเจาะรูให้
เอาเลยเอาเลยแงะไม้ได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้พี่พูดเฉย
โอ้อะไรมึงวะ
อ๋อพี่ผมหลงทางอีกแล้ว อ้าว แล้วตัวโซ่กับตัวปะการังอยู่ตรงไหนอะ อ้าว <laughs> แล้วบนคนหลงทาง เออก็เจอข้างบน
มันมาแล้วมันเกิดแล้วไอ้หนุ่ม
ได้ครับผม
อยู่ใต้น้ำอยู่ใต้น้ำฮัลโหลกำลังปีนขึ้นบันไดไปเล็ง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  หนึ่งนัดขาดนัดเดียว
แตก
เออนั่นแหละ แต่มันมีสองคนนะระวัง
อีกคนนึงตายอยู่ใช่ไหมพี่ผมรอเกิด
ไม่เห็นแค่คนเดียวไอ้ชื่อซัมโปโกะน่ะอีกคนนึงไปไหนไม่รู้ มึงถึงกระทอดไก่บนนี่มันกินเลยเหรอ
ใช่พี่มันมันมีให้เรา เราก็ต้องใช้น้อย
ไอ้น้อยอะไรมึงมึงก็เหน่อตามตาต้า ไอ้เหี้ยใช้น้อยอะไรมึง
พี่บุดีผม เอาพี่ผมหลงทางอีกแล้ว what the fuck ผมอยู่ไหนเนี่ย
ตักน้ำราดเอาตักน้ำราดเอา
ข้าวก๋วยเตี๋ยว
คือมันจำได้เลยอะว่าตรงไหนเป็นคนนะ
ผมเจอคนแล้ว
เพื่อนมันอีกคนหนึ่งอะมั้งชื่ออะไรวะไอคนข้างบนมันซัมโปโกะ
เอลดาลี่เอ็นอี
เออนั่นนะคนละคนกัน นัดหนึ่งนัดหนึ่งนัดหนึ่งโดดลงน้ำไปแล้ว
ฮะ What What
ไป
Did the Sea of Thieves คนไทยพี่ผู้หญิงด้วยไอ้คนที่ผมฆ่า
เอาเหรอ
เฮ้ยผมดับไฟผมดับไฟผมดับไฟก่อน
มึงฆ่าทำไม มันบอกเงี้ย
เหรอ
ใช่มึงฆ่ากูทำไม
ก็พวกนายฆ่าเราก่อนนะ
วาย
พวกนายฆ่าเราก่อนฮะ
พี่ พี่ผมผมอยากทำร้ายผู้หญิงเลย
โอ้ กูจะทำร้ายให้หนักเลยอะ กูจะขืน
เราต้องถามเขาก่อนว่าคนที่มาด้วยอ่ะแฟนเขาหรือเปล่าถ้าแฟนก็ล่มไปเลย
หยอกหยอก ไม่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 ทำการละ <laughs> ไอ้ต้ามึงดิฟเรือขนาบข้าง
ดีมาแล้วพี่
พี่ ผมแก้พัตเตอร์ได้แล้วโคตรภูมิใจ
อะไรนะ กูกำลังลงไปเสริม รอปิดจ็อบลำนี้ก่อน
คนไทยพี่ที่เกิดมาในคืนได้เลย
ก็คือ ก็คือเขาฆ่าพวกเราไงเข้าใจยัง พวกเราก็ยังไม่ทันทำอะไรเลยพวกเราแค่มาเป็นกล่องอยู่บนเรือยังไม่ทันทำอะไรสักแอะเลย
แว่นใบเดียวครับ
เขาก็มาลั่นเรา
พี่ ไม่ได้มีคนมีน้ำตาไอ้ยไม่ <laughs> ทุย
ฮะ
มีน้ำใจคนไทยแน่นอน
ช้าก่อนพ่อหนุ่ม
อุ้ยเชี่ย กระสุนหมดไม่
เบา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 หยุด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 กับที่อย่าขยับนะ อย่าขยับนะเดี๋ยวดับไฟก่อนดับไฟก่อนไปดับไฟก่อนไปดับไฟก่อน ได้ยินปะเนี่ย สามโปโก กูยืนดูความชิบหายอย่าเพิ่งยิงไอ้ต้าอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง จอดก่อนจอดก่อน อ่าดับไฟดับไฟ
พี่คนที่เป็นผู้หญิงก็หัวร้อนแล้วอ่ะ
ฮะ หัวร้อนเลยเองไปฆ่ามันเหรอนะ
ก็แบบว่าเออ
หัวร้อนเรื่องอะไร
ตายรอบสองแล้วเขาหัวร้อนโหด มันแบบว่ามันเขาแบบอุทานแบบคำหยาบใส่แล้วอ่ะ
แม่งเฮียอะไรเงี้ยเหรอ แล้วคนนี้เหม็นกฎหมายเลยวะไอ้ซัมโปโกเนี่ย ผู้หญิงมึงฆ่าผู้หญิงไปสองรอบเหรอ
ใช่เพราะว่าคนที่อยู่ข้างล่างก็จะเกิดข้างล่างไง
อ๋อตายแล้วเกิดข้างล่าง
แล้วคือผมพก double gun ไงเขาก็สวนไม่ทันผมอ่ะ
เออ
เขาแบบปืนเดียวแต่ผมมีสอง
ก็ทูแท็บไง เดี๋ยวดับไฟช่วย
แต่คือตอนเนี้ย
ฮะ
คือผมมากระสุนหมดเกลี้ยงเลยแล้วผมหาที่เติมกระสุนไม่เจอ
อืม มันซ่อมเรือแล้วตอนเนี้ย
คือมันโดนผมปาไปจะบอกมันตายเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ ไอ้เหี้ยตาจอดรอยิงเลย ไอ้นายลงไปทำ quest ไปทำ quest อะไรอยู่อะ มันต้องได้ยินผมพูดเพราะว่าเพราะว่าผมบอกให้มันหยุดมันก็หยุด
โอเคคนไทยทั้งคู่
เอ้าแล้ว
ไม่ได้ทำ
เอ้าแล้วไม่ได้ทำ quest อ่ะ แล้วมาทำอะไรตรงนี้อ่ะ
เปลี่ยนสีธงเร็ว
อะไรวะ
บ๊อบบี้
ว่าไง
ว่าไงครับ
เปลี่ยนสีธงเร็ว ไม่ต้องเลยนะ
เปลี่ยนสีธง
ไปข้างล่างสามรอบเลยตาต้องมายุ่งกับเราเลย
ไม่
โห
คือบ๊อบบี้ดูเพื่อนหน่อยดิคือเพื่อนมาดักฆ่าเราข้างล่างเลย
อะไรครับใครไปดักฆ่าครับ
อ๋อ พี่ผมขี้ระแวงครับผม
คือ คือเพื่อนเพื่อนนายเนี่ยตาเนี่ยไปดักฆ่าเราข้างล่างเลยแบบสามรอบอะ
คนนี้เหรอเขาไม่รู้หรือเปล่าเขาลงไปทำ quest แล้วไปเจอบังเอิญลงไปเจอหรือเปล่า
ใช่ใช่
ก็เลย
ใช่ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ก็เลย คิดว่าเป็นศัตรูไง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย เราก็เปิดไมค์บอกเขานะว่าแบบทำทำไมทำทำไมก็ยังฆ่าอยู่เว้ย
เอาเหรอเขาเห็นเป็นผู้หญิงอะมั้งเขาก็เลยทำเขาเห็นเป็นผู้หญิงเขาชอบทำผู้หญิง
ใช่ ทำไมอ่ะ ทำไมต้า
โคตรร้อนอ่ะไอ้ต้า
ก็เห็นเป็นผู้หญิงก็เลยยิงไงแต่ถ้าเป็นผู้ชายไม่ยิง
นั้นตาขึ้นขึ้นขึ้นกระบอกมาเลยทั้งนั้นอ่ะตาขึ้นมานี่มาตาเอานี่มา
ไอ้ต้ามึงเขาให้มึงขึ้นกระบอกปืนเหรอโคตรหยาบอ่ะ
ตาขึ้นไป อยู่ไหนเนี่ย ป้า
ต้ามึงเลยนะมึงกูบอกให้
อ้าว
เขาบอกให้มึงขึ้นไปที่กระบอกปืนอ่ะเขาจะยิงมึง
บ๊อบบี้ดูเพื่อนหน่อยเดี๋ยว
<laughs> โคตรโบยอ่ะ
ดูเพื่อนกันดิ
ทำนี้ได้ไงอ่ะ
เออเออไม่ยอมนะ
เออไม่ยอมนะ ทำอย่างนี้ได้ไง
จะดักฆ่าลูดดักลูดไปสามรอบอ่ะไม่ยอม
บ๊อบบี้ ขึ้นไปเลย
<laughs>
เฮ้ยผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมอุตส่าห์พาขึ้นมาส่งแล้วผมจะขึ้นมาทำไม
ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย รับผิดแทนเพื่อนเลย
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ขึ้นไป
ไอ้เหี้ยอยู่ๆก็ผิดเฉยตัดงง
จะจะให้อภัยไหม
ไม่
เฮ้ย
ฮะ ให้พูดใหม่
รับผิดเลยรับผิดเลย รับผิดแทนเพื่อนเลย ร้อนจัดเลยวะไอ้เหี้ย แล้วทำ quest เสร็จยังครับ
อ่ะ
ทำ quest เสร็จยัง
เป็นอะไรอ่ะ
แล้วลงไปทำอะไรข้างล่างอ่ะ
พี่ต้ามต้องลงไปอ่านสมุด
ฮะ
ไม่รู้คืออะไรก็เดินลงไป
ฮะเห็นมันเป็นตั้งแสงก็เลยลงไปเหรอ
ใช่
อ๋อมันมีสมุดให้อ่านอยู่ข้างล่างอ่ะ
อ่านไปแล้ว
ครบแล้วเหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้
<laughs> มันมีห้าเล่มอ่ะเก็บไปกี่เล่มอ่ะเล่มหมายเลขไหน
ไม่รู้
เป็นญาติกับเป็นญาติกับประวิตรป่ะ
หลานโอ๊ยเนี่ย
อ้าวสวัสดี
เนี่ย
สวัสดีสวัสดี ไปไหนมา
ครับพี่บิว
บ๊อบบี้เขาเขาหวัดดีแล้วถามไปไหนมา
ไปไหนมาไปไหนมา
ไปไปเที่ยวครับ
อะไรนะพี่
ไม่มีอะไรเฮ้ยเอาให้ได้มั้งน่ะ มันยังไงวะไอ้เหี้ยเขารับผิดแทนไปแล้วก็ยังจะเอาอยู่มะ
ต้าจะยิงเราอีกแล้วเว้ย
อะไรนะอะไรนะ
เขาบอกว่าผมได้ยินเขาอีกแล้ว
คือต้าจะยิงเราอีกแล้วเมื่อกี้คือต้ายกปืนขู่เราอีกแล้วอะคือเราไม่โอเคเลย แบบจะร้องไห้
โอ้ของโคตรดีเลยไก่ไหมไม่ครับเป็นมะเร็งครับขอบคุณครับ เฮ้ยเราไปต่อ
ตอนนี้มาเราลงไปเอาสมุดกันสมุด
ไม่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 หมายถึงใต้น้ำเลย
เออ เดี๋ยวผมลงไปทาง quest ก่อนครับ
นี่ไงก็พาเขาไปด้วยดิมันมีสมุด
เอาไม่ได้ทำไมทำเงี้ย
มาไว้ดิไปไปด้วยกันไปไปด้วยกัน
มามาดิไปไปด้วยกันไปไปด้วยกัน
ไม่เอาเป็นหัว
เงินหัวเชย
เ
เขาพูดว่าอะไร
ดี๋ยวเดี๋ยวเราให้เพื่อนเราไปด้วยเดี๋ยวเราอยู่ข้างบน
อะไร ไม่ลงไปเก็บสมุดเหรอ
เดี๋ยว
โอเคครับ
สมุดครบเลยนะ
เดี๋ยวเรายืนสวยๆข้างบน สมุดสมุดเราทำเป็นทำอะไรได้อะ
เอาได้ของไง
เก็บได้ ของอะไรอะ
แต่มันต้องเก็บหลายที่ไงกว่าจะครบอ่ะอันนี้เป็นเป็นที่หนึ่งที่ต้องเก็บ
คือเรารวยอยู่แล้วอะ
มันไม่ได้ได้
มันมันได้ตังค์
โอโอเคครับ
ตังค์มันไม่ได้ได้ตังค์
มันได้อะไรอะ มันได้อะไรอ่ะ
ได้ skin อ่ะ skin อ่ะ น่ะแบบที่บ๊อบบี้ใส่อ่ะ
ไหนบ๊อบบี้ ลุกขึ้นมาสิมองไม่เห็น
เหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยอย่างโวยเจ๊อย่าโวย
เจ๊
ยังโดน
อืม
อยู่เลยเนี่ยสั่งละ
เอ่อ
เออเนี่ยพอทำครบมันจะได้แบบเนี้ย แต่ทำหลายที่นะไอ้ที่ที่มีสีลุงเนี้ยแหละทุกที่เลย
เอ่อ
แต่ลงไปเก็บสมุดก่อนห้าเล่มมันมีห้าเล่มที่เนี่ย ลงไปดิ เขาก็จะไปเก็บกัน
นั่น
อะไรวะ
เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวแยกทางก็ได้เดี๋ยวไปเดินภัยเพื่อนสองคนก็ได้เศร้า
เศร้าไรเศร้าไร
แมว
เศร้าเรื่องอะไรครับ
ก็เศร้าไงอุตส่าห์เจอเพื่อนก็ไม่ได้ไปด้วยกัน
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะไป ตะลุย
นี่แหละนี่กูเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเขาแล้วเหรอเนี่ย
ลาก่อน
ได้เจอกันครับโชคดีครับ
มา มาไม่ถึงเพราะอะไรเพราะลาไปก่อนยังไงล่ะ
ดูชื่อแมว
จะอุ้มปารินาไปไหน
ใส่ป้อมปืนไงเฮ้ยดูดิ
พี่มันยังทำ double gun ได้อยู่ไหมครับถ้าไอตัวเองกดไม่ได้แล้วอะ
ได้
ขอชิ้นหนึ่งได้ป่ะสมสมบัติอะ
ได้
อ่าอ่าเอาไปเอาไป
เลือกเอาเลย
ไอ้จริงป่ะ จริงป่ะ เฮ้ย
แต่ไม่ให้ชิ้นนี้แต่จะไม่ให้อันนี้
ทำไมอะ
เอาคาถาไปเปล่า
อันไหนอันไหน
อันนี้
อันไหนอันนี้
ยกเลยยกเลยยกเลย
ทำไมอะ ไม่ไม่ให้อันไหนไม่ให้อันไหน เมื่อกี้ไม่ให้อันไหน ทำไมเอามาดิเอามาเอามา
อันนั้นเป็นของ quest อ่ะให้ให้เนี่ยอ่ะให้ทั้งกล่องเลย
มันฝากยกหน่อยนะไม่มีแรง
นี่หยิบหยิบไปเลยเนี่ยจะทำ quest แล้วหยิบไปเลยอันเนี้ยอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงกล่องนี่ไงกล่องเนี่ยกล่องไม่มีประโยชน์ที่อะไรเลยเนี่ย
อันเดียว
นี่พี่ใช่อันนั้นกล่องเปล่าพี่ให้ไป
ทำไมใจร้ายจังอะเรื่องหลายอัน
กล่องเปล่าเหรอ
พี่โคตรร้าย
ไป ให้เลยกล่องนั้น สมบัติบึ้มบึ้ม
เปิดดูไม่มีอะไร
Backslash. Rolls on deck laughing.
เออ
พูดว่าอะไรนะแก
พูดอะไรนะแก
ฮะ ฮะบ๊อบบี้
ครับอ๋อหยิบหยิบผิดกล่อง
ได้อะไร
ขายได้เท่าไหร่จะรู้
โอ้อันนี้ได้ได้หลาย
นี่คือการปล้น
one thousand five hundred
เนี่ยพัน
พันห้าโอ้ไปดีกว่า
เอาคาถาไปเล่นไปเอาคาถาไปเถอะเอาไว้ป้องกันตัว
เอ้ยเราโตแล้วเราเราป้องกันตัวเองได้
อืมเมื่อกี้ยังตายไปสามรอบเลยไม่ใช่เหรอ
ยังตายสามรอบ
ก็มีคนฆ่าเราอ่ะ
เฮ้ยไม้แตกเลยสัตว์เด้อ เจวีนเจวีน
ไปดิ
เจ๊อย่าวีน
ไปดิ เมื่อกี้ให้กล่องเปล่าวัด
ป้า ป้า ป้าอยู่เท่าไหร่
อะไรนะ
ป้าอยู่เท่าไหร่
ไอคนชื่อตาต้องโดนทีนะ
แต่โดนทีนะมึง
อายุยี่สิบเอ็ดอายุยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดจ้า
โอ้
เสียงเหมือนป้าเลยนะ
ผมต้องเยอะ
อย่าเวอร์อย่าเวอร์
ผมเพิ่งสิบสาม
อย่าเวอร์อย่าเวอร์เสียงไปละ
เสียงเสียงเหมือนสี่สิบ
ใครพูดเมื่อกี้เสียงใคร ใครพูดว่าสี่สิบ
บ๊อบบี้เอง
ใครพูดสี่สิบ บ๊อบบี้พูดเหรอ ใครเรียกป้าวะ
ยังไม่เปิดไมค์เลย
บ๊อบบี้ใครพูดว่าเราสี่สิบ
ไม่จริงไม่จริงผมยังไม่พูดอะไรเลยเมื่อกี้ผมยืนดูเฉย
ป้าป้า
ใครเรียกป้าวะ ฮะ อยู่ไหน อยู่ไหน
อ่าไม่เจอ
บ๊อบบี้
ครับผมครับผม
อายุเท่าไหร่
ผมหมอผมหมอ
สิบสองสิบสอง
ใช่
เออผมสิบสองครับมาเล่นกับพี่ๆเนี่ยสิบสามเนี่ยสิบสามคนได้สิบสามขวบ
เฮ้ยหลอนแล้ว หลอนนี่ไหม
อืม สิบสามเหรอ
ใช่ครับพี่พี่ผมสิบสามผมสิบสองเอง
ทำไมเพื่อนขำมาได้ยินเสียงไหม
ใครข
เมื่อกี้เสียงไมค์หลุดออกมาเพื่อนขำ
อ๋อผมอ๋อผมดูคลิปนี่อยู่บริษัทไม่จำกัด
โกหกอย่าโกหกอย่าโกหก
โดนไปหนึ่งฟัน ดูชิงร้อยชิงล้านจ้ะจ้ะ ป้าครับ
ป้า
ใครมันเรียกวะ
ป้าโยนทุกอย่างเลยตอนเนี้ย คือคือป้าจะเอาทุกอย่างไม่ได้นะครับป้า
ไอ้ต้าไปไหนเนี่ย
ดำมาแล้วหมดอยู่พี่
เอาเหรอ
ป้าป้าป้าเอากล่องเดียวใช่หรอป้า
เฮ้ย drop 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 กล่องเยอะเกินเอาแล้วเอาแล้วเขาเกเรแล้ว
ไหนใครเรียกว่าป้า
เขาเทกล่องเราหมดแล้วเนี่ย
อ่า ไหนป้าบอกป้าไม่มีแรงป้าแรงเยอะกว่าผมเนี่ย ป้ากล้ามปูปะเนี่ย ป้าป้าเป็นกล้ามให้ผมดูหน่อย
ไปแล้วเงียบแล้วกูว่าดอยของเดียว
ใครพูดวะ
เรียบร้อย
เลยยิงใหญ่เลยว่ะ เฮ้ยเอาหลายกล่องแล้วเนี่ย
เฮ้ยเขาเขาเขาเนียนเก็บของแล้วเนี่ย
เฮ้ยหลายกล่องไปแล้วป้าป้าบอกเอากล่องเดียวไม่ใช่เหรอ ฮัลโหล
เนี่ยพี่เขาดึงออกไปพี่ดึงกลับมา
เออเอาดิ เออเอาดิ ทำตำหน่อย หมายป้าบอกป้าเอากล่องเดียวไง
บ๊อบบี้
พี่
ผมว่าจะจะมาอยู่แล้ว
เฮ้ยเอาอีกแล้ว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 
ไม่ได้นะป้า
เอาอีกแล้วป้า
ป้าป้าป้าจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะป้า
แต่ป้าบอกจะไปประจนภัยไงป้าต้องประจนภัยหาของเองดิไม่ใช่
ป้าบอกว่าป้า
ไม่ใช่มาลักของลำอื่น
ไม่มีเงินนะป้า ในป้าบอกว่ารวยแล้วอ่ะ
ป้าผมเก็บตังค์อยู่มีอยู่สองหมื่นเองเนี่ย
ไปแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วประมาณนี้
ฮะ เอาปลามาให้เหรอ ตัวนี้นะเก็บไว้กินเถอะขนม เก็บไว้กิน ระหว่างเดินทาง
พี่ต้องเนี่ย พี่ต้องเรียกว่าหลุม ยังป้า
ผมผมรอเขาเขานึ่งของแล้วผมดึงเขาไปดิ
เฮ้ยระวังมันสวนนี่ไงล่ะ
เฮ้ยสวนพี่ดึงผมก็ไปพี่ผมก็ไป
เฮ้ยไอ้ต้า เออ
แต่ว่า
<laughs> ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันเริ่มขนของไปซ่อนแล้วนะ ขนของไปซ่อนแล้วนะ นั่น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 สามกล่องสี่กล่องแล้ว
เอ้า
อุ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้ต้าได้สมุดกี่เล่มแล้ววะ
สามเล่มเลยพี่
บอบบี้บอบบี้
หนึ่งนะพี่
มือ โอเค
เฮ้ยเอาคนนึงก็ไป
บอบบี้ดึงดึงไหม บอบบี้ดึงไหมเร็ว
โอ้พี่ดึงโคตรไกลอ่ะ
หย่อนน้ำแล้วบอบบี้หย่อนน้ำแล้ว
โอเคพี่ได้แล้ว เรียบร้อยกลับมา
เขากล้ามไปเรือแล้วอะ
ดับดับของดับของ
ดับแล้วดับแล้วดับมัน เอาละโจ๊ก และ
ไปแล้วนั่น ได้ไปกี่ชิ้นวะสรุป
ผมโยนกลับคืนหมดเลย
ฮะไม่เหลือเลยเหรอ
ไม่ไม่เหลือ
นี่ว่ายน้ำอยู่หลังเรือแล้วเนี่ย ตายอุ้ยเหี้ยตาย กูยิงเล่นๆตาย ขึ้นปากปืนมาดิขึ้นปากปืนมาดิ เฮ้ยข้างหลังข้างหลังเรือมา
เป็นเรือคนไทยนี่พี่หลังเรือเราอ่ะ
ใช่เหรอ เหี้ยเดี๋ยวมันเอาไปขายเนี่ยถ้า
ผมก็ชิงขาย
ทันบอก คนไทยแน่นะ
แน่พี่ผมจำลายเรือได้
ไม่ใช่ปาดยิงเราอะ
โอ้พี่มันขับมาขนาดนี้ไม่ใช่จะปาดยิงมั้ง แหลมเรือเลยมากกว่า
ชนว่ะ
เฮ้ยก็หาเรื่องนี่หว่าเอาหัวเรือไปจี้ตูดอ่ะ
อะไรครับเนี่ย ขับชนงี้หมายความว่าไงครับ ขับชนงี้หมายความว่าไงครับ มีประกันไหมครับเนี่ย
พี่ผมทำอะไรผมทำอะไรก็ไม่รู้พี่
เรือไม่รั่ว
อ๋อบ๊อบบี้เหยียบไอ้นี่ใช่ไหมพื้น
ใช่ครับ
นั่นแหละครับ
ฮะ มันขึ้นเรือมาแล้ว
อ๋อทางเข้าข้างล่าง
ใช่ใช่ทางเข้าอยู่ด้านล่าง
ทำอะไรทำอะไร ทำอะไรครับ โหลทำอะไร เฮ้ยมันจะเอาของเราไปขาย เดี๋ยวทำอะไรทำอะไรก่อน เฮ้ยต้ามันเอาของเราไปขายเฉยเลย นั่นน่ะเดินไปนั่นน่ะ คุณริปเปอร์น่ะ แม่มดมันขายที่แม่มด
ได้ไง ป้าป้าเอาของผมไปได้ไงอ่ะผมอุตส่าห์มาป้า
ไม่พูดไม่จานะตอนเนี้ยคือแบบขายอย่างเดียวอ่ะ
ป้าวะ
เฮียอย่างเงิน
เข้าร้านม่วง
เฮ้ยพี่
เอามา ป้าเอาของผมมา
เออใช่ใช่
ฟ้องแม่นะ ฟ้องแม่นะ
เล็บยาตรงนี้เลยนะ